อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ก็ดีใจมากนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ได้เลือกมารับรางวัลพระกินรีครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้รับรางวัลพระพิฆเนศวรไปนะครับก็อันนั้นก็ดีใจมากแล้วก็พอมาได้พระกินรีก็ดีใจครับ รู้สึกกดดันนิดนึงว่า
ค่ะ
เพราะมันเป็นรางวัลเกี่ยวกับความดีเป็นคนดีทำดีก็รู้สึกว่าคงต้องทำดีต่อไป
ได้
แล้วกรีน
มาคู่ด้วยวันนี้
ใช่ครับ
เอ่อ
ค่ะ
ค่ะยังกินก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นรางวัลแรกในชีวิตเลยค่ะที่ได้แล้วก็เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากเป็นรางวัลที่คิดดีทำดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทแปลว่าเราต้องทำดีมีสิ่งที่ดีผู้ใหญ่ถึงได้เล็งเห็นความสามารถของเราอะค่ะก็ต้องขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ให้รางวัลนี้และต้องขอบคุณพี่เคลลี่อีกคนหนึ่งด้วยที่ทำให้กรีนมีวันนี้ด้วยค่ะ
ดีใจไหมครับกับรางวัลที่ได้ถือว่าเป็นรางวัลแรก
ดีใจค่ะเพราะว่าเป็นรางเป็นเป็นรางวัลแรกแล้วก็เป็นเหมือนรางวัลชีวิตที่บ่งบอกว่าเราต้องทำดีต่อไปนะแล้วก็อย่าลืมว่ารางวัลนี้คือรางวัลที่เอ่อเตือนสติเราตลอดเวลาในการทำงานค่ะ
อืม
ถามถึงน้องกรีน
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
คือความหมายของรางวัลก็ดีแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้มางานกับน้องกรีนได้มารับรางวัลคู่กันก็ก็เป็นครั้งแรกครับ
อ่ะถามน้องกรีนไปไหว้อาม่ามาเป็นไงบ้างคะ
ไหว้อาม่า
อาม่าพี่เคลลี่ตอน
อ๋อ
อ๋อ
ปีใหม่
ไหว้อาม่าดีค่ะอาม่าน่ารักค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
กลัวไหมคะตอนนั้นอาม่าดุไหมคะ
ค่ะ ฮะไม่ดุค่ะ <laughs> ไม่ดุค่ะน่ารักอะไรนะคะ
ท่านว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็ท่านไม่เจอพี่เคลลี่นานเนาะส่วนใหญ่ก็คุยกับพี่เคลลี่กินก็จะแบบว่าอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะพี่
อาม่าเขาก็ไม่มีอะไรครับอาม่าเขาก็เป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่ชอบดูละคร
อืม
อ่าบางทีเขาก็ก็มองกรีนจำไม่ค่อยได้เอ้ยขุนเดชหรือเปล่าเอ้ยเรื่องหยกเพราะว่า
แล้วแต่งหน้าหน้าเปลี่ยน
พอเวลาแต่งหน้าหรือทำทรงผมเปลี่ยนทรงผมก็จะจำไม่ค่อยได้อ่าแต่อาม่าผมยังไงเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
คิดถึงหลาน
เขามีคอมเมนต์เกี่ยวกับน้องกรีนว่ายังไงบ้างไหมคะอาม่า
บอกว่าผอมจังเห็นปุ๊บจับแขนว่าทำไมแขนผอมจังคือกรีนเขาเป็นคนที่แขนผอมนะอาม่าเห็นก็จะว่าผอม
อืมกินเป็นไงบ้างครับคือแบบว่าเราเข้ากับอาม่าพี่ได้แล้ว
อาม่าน่ารักเลยค่ะดีค่ะแล้วก็มาถึงก็จับแขนที่พี่เคลลี่บอกก็ผอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออก็บอกหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือน่ารักแล้วก็เป็นกันเองค่ะ
อย่างนี้ต้องเรื่องบำรุงไหมคะพี่เคลลี่จะได้ถูกใจอาม่าอวบขึ้นหน่อย
ก็ก็คือจริงๆหลายคนก็มาทักผมนะบอกว่าเอ้ยทำไมน้องกรีนเขาผอมจังคือทำไมไม่ให้เขากินหรือทำไมไม่ดูแลเขาแต่จริงๆแล้วอ่าคือกรีนเขาก็ทานปกตินะครับแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยกรรมพันธุ์คือเขาเป็นคนที่แขนเล็กอ่าแต่ถือว่าถ้าเขาอ่าไม่ได้อดคือเขาเขาก็ทานเป็นปกติสุขภาพแข็งแรงดีคือเราก็ว่าไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มอ่าแต่อาจจะเป็นคนแขนเล็ก
ค่ะ
แขนเล็ก
อืม
ทำไงก็ไม่ขึ้นอ่ะ
ยิ่งยิ่งไปเล่นมันยิ่งเป็นกล้ามไงมันก็จะยิ่งดูเป็นกล้าม
ใช่
แต่เราชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะครับยังไงก็ได้ครับเราดูที่นิสัยมากกว่าครับ
เออ
ตอนนี้ความรักเป็นยังไงบ้าง happy
ก็โอเคครับก็เรื่อยๆครับก็ดี
เห็นน้องกรีนให้โทรศัพท์พี่เคลลี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
iPad หรืออะไรนะพี่
อ๋ออ่า iPad mini
อ่าทำไมถึงให้เขาอย่างนี้ล่ะคะ
เห็นว่าผมชอบอ่านบทในโทรศัพท์กลัวว่าสายตาจะเสียมั้ง
ไม่
ผมคิดว่าเดี๋ยวอายุมากขึ้นเดี๋ยวสายตาเสียก็เลย
ไม่ใช่
โอเค
บอกว่าควรจะมีอ่าเครื่องที่มันใหญ่กว่าหน่อย
ไม่กินว่า พกพาสะดวกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ่านบทก็ค่อนข้างง่ายเดี๋ยวนี้
อืม
Wi-Fi ก็แบบมีทุกที่แล้วอะเนาะก็สามารถแบบพกพาไปไหนได้แล้วมินิมันก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายอะค่ะแล้วเหมาะกับพี่เขาซึ่งทำงานข้างนอกค่อนข้างเยอะ
อืม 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 หรือว่าอยากให้พี่เคลลี่เขาไฮเทคหรือเปล่า
แสดงว่าเราเป็น
ไฮเทคค่ะพี่เคลลี่แล้วพี่เคลลี่เขาภาษาอังกฤษเขาได้แน่นอนอยู่แล้วร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็เหมาะกับเขาที่จะต้องใช้อยู่แล้วค่ะ
แสดงว่ากรีนเป็นห่วงพี่เคลลี่ในเรื่องทำงานหรือว่าอะไรยังไง ถึงได้
ก็ห่วงค่ะก็เราก็ต่างห่วงต่างห่วงซึ่งกันและกันอยู่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญเนื่องในวันอะไรเอ่ยปีใหม่หรือว่ายังไง
จริงๆก็ไม่ได้มีเทศกาลนะคะเป็นจริงๆคือกินอยากให้ก็ให้อะค่ะกินเห็นอะไรที่เหมาะสมกินก็ให้อะค่ะ
พี่เคลลี่เป็นไงคะพอน้องกรีนให้ปลื้มใจ
ซึ่งผมก็บอกว่าอย่าไปทำไมต้องไปซื้อเสียดายตังค์
อืม
<laughs> คือเราก็เป็นคือแบบไม่จำเป็นหรอกใช่ไหมครับคือเราก็รู้ว่าเขาหวังดีอยากให้เขาเก็บตังค์ไว้มากกว่าอ่าแต่ก็ดีอะครับก็เอามาใช้ได้คือผมชอบอ่านพวกข่าวกีฬาพวกอะไรนี้เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเราไม่ค่อยได้ดูทีวีอ่าเลขอย่างหนึงมันก็ดีสำหรับเวลาละครออกอากาศ
อืม
เราจะได้เราก็ได้ดูละคร
ดูย้อนหลังได้
อืม
ได้
แต่เมื่อตอนปีใหม่น้องกรีนบอกว่าจะปรับตัวเพื่อพี่เคลลี่ตอนนี้ได้เริ่มทำหรือยังคะ
เอ่อเริ่มยังคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ <laughs> หนูว่า ก็อาจจะต้องใช้เวลาค่ะสำหรับกินเพราะว่ากินก็ค่อนข้างเด็กสำหรับพี่เขาเหมือนกันแล้วมันอาจจะแบบ เอ่อ ค่อนข้างจะตัวกินเองกินก็มีปัญหาในเรื่องระบบความคิดกินเองอยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วซึ่งพี่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้วกินก็ อืมต้องปรับค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะตัวกินเอง
ตอนนี้เริ่มปรับยังไงบ้างแล้วบ้าง
อืม
ก็เริ่มอะค่ะแต่สำหรับกินกินบอกตัวเลยว่าต้องใช้เวลา
อืม
เออกินก็บอกพี่เขาว่าต้องใช้เวลาเหมือนกัน
พี่นี่อยากให้อืม พี่นี่อยากให้ปรับตรงไหนบ้างคะ
จริงๆแล้วก็คือเป็นห่วงเขาแหละครับคืออย่างอ่าเวลาเขาขับรถไปทำทำงานไปถ่ายละครคือกรีนเขาจะเป็นคนขี้เกรงใจอ่าขับไปหลงทางบ้างอ้อมบ้างก็ไม่ค่อยจะถามนะครับแล้วก็เราก็เป็นห่วงไงว่าเอ๊ะจะขับเสียเวลาอ่าบางทีเขาเหนื่อยเขาก็จะบ่นว่าเขาเหนื่อยบางทีเขาง่วงนอนอะไรเงี้ยเราเราเป็นห่วงเขามากกว่าว่าอ่าเวลาไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยว่า
อืม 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 อืม
คือเขาทั้งเรียนทั้งทำงานนะครับก็กลัวกลัวหนักอ่าส่วนมากก็เป็นห่วงเรื่องนี้แหละครับเรื่องเรื่องเหนื่อย
อืมไม่อื่นไม่ต้องปรับอะไรมากมาย
คือคนเราผมว่าทุกคนน่ะเจอกันมันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่แล้วแต่คืออ่ามันไม่ใช่แบบโอ้โหน้องเขามีอะไรที่ที่ไม่ดีเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแล้วเขาต้องปรับคือผมเองก็ต้องปรับคือทุกคนก็ต้องปรับอ่าเข้าหากันนะครับ
เรียกว่าตอนนี้โอเค
ก็คอยดูต่อไปครับก็เรื่อย
โอเคขอบคุณค่ะ
ๆ ขอบคุณครับ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ